ผมจะพาไปรีวิว Wave Runner จี พี หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ Riva Racing กับเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า และความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนหน้าเรือกันก่อนนะครับ ก็บริเวณหน้าเรือเนี่ยก็มีสติกเกอร์นะครับ ตกแต่งสีสันสวยงาม ต้องบอกก่อนว่า สำหรับ Wave Runner ลำนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นคุมโทนหลักๆเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีเทา แต่ว่ามีคลิปความเป็น racing ด้วยสีน้ำเงินนะครับสำหรับปีนี้มีเพียง สิบห้า ลำในโลกนะครับ สิบห้า ลำในโลก ตอนนี้อยู่ที่ไทยนะครับ สอง ลำมีเจ้าของไปแล้วหนึ่งและยังรอเจ้าของอีกหนึ่งลำคือเจ้าลำนี้นะครับ พามาดูบริเวณหัวเรือสำหรับบริเวณหัวเรือนี้ปกติจะมีแต่ที่เก็บนะครับ แล้วก็ไม่มีถังถัง ดับเพลิงไซส์เล็กมาให้นะครับ แต่คราวนี้เรียกว่าติดมาให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเรือแรงจัดนะฮะ ก็ เผื่อเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็จะได้มีเครื่องมือในการรับสถานการณ์อย่าง ทันท่วงทีนะครับนะครับ ในส่วนแรกก็คือชุดแฮนด์แต่งนั่นเองนะครับ ง่ายๆ ก็ทางริว่าเนี่ยได้จัดเป็นแฮนด์อลูมิเนียมมาใช่ไหมครับช่าง มีน้ำหนักเบานะครับ แข็งแรงกว่า standard อ่าแล้วก็ มีเรียกว่าเล่นสีในการ racing อย่างที่ผมบอกก็คือธีมของการแต่งครั้งนี้เป็นสีดำน้ำเงินนะครับ เรื่องของ เรียกว่า sensitive คือสามารถคุมเรือได้ไวยิ่งขึ้นทำให้เรือเนี่ยขับสนุกยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบสนองการขับขี่ได้แบบเต็มสมรรถภาพยิ่งขึ้นนะครับแฮนด์จับนะครับ มือจับก็มาจากของ โอ ดี ไอ นะครับ ซึ่งทำให้การจับขับขี่ในแต่ละครั้งเนี่ยเหนียวแน่นหนึบกันเลยทีเดียว ดูนี่ถือว่าเหนียวมากนะครับ จับกระชับมือนะครับ แต่ว่าในส่วนต่างๆของตัว standard นั้น พวกปุ่ม start stop เอยหรือว่า cruise control อะไรพวกนี้
อันเดิม
อันเดิมหมดนะครับ และอันนี้ฮะ อย่างที่เห็น ถ้าเรือแรงแล้วไม่มี อุปกรณ์ในการป้องกันความ safety เนี่ยก็จะอันตรายเกินไปนะครับ ด้วยความที่เรือแรงนะครับ ก็เลยติดที่กระแทกกันคางมาให้นะครับ กันคางกระแทก อันนี้เป็นโฟมหนานะครับ ใช่ไหมช่าง
ใช่
หนามาก สำหรับ จี พี ตัวนี้สายปาร์ตี้ต้องห้ามพลาด มีลำโพงบลูทูธที่สามารถ connect กับโทรศัพท์แล้วก็ตัวเรือได้ เอาว่า ขับเรือซิ่ง แล้วก็เปิดเพลงฟังชิลๆสบายๆได้เลยนะครับ นอกจากนั้นในจุดของการปรับเปลี่ยนคอแฮนด์เนี่ยเขาก็ยัง คงรักษาฟังก์ชันนี้ไว้ให้อยู่นะครับ สามารถปรับได้เช่นเดิมนะครับ และสำหรับส่วนต่อไปนะครับ อย่างที่บอกวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว มีเรื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆ ที่เป็นหัวใจหลักในการ modify จี พี ลำนี้ ให้มีเครื่องยนต์ถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าครับช่าง เดี๋ยววันนี้ผมขอ ความกรุณาจากช่างมอสนะครับให้อธิบายเราหน่อยว่ามีอะไรที่อัปเกรดขึ้นเปลี่ยนไปและเพื่ออะไรบ้างนะครับไล่ดูว่าของแต่งภายในที่อัปเกรดมาเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์ตั้งแต่เปิดเบาะมาเลยที่ผมสัมผัสได้คือเบาะเนี่ยเป็นเบาะแต่งนะครับ Riva Racing ดีไซน์ตรงนี้ให้กระชับยิ่งขึ้นนะครับเรานั่งแล้วเราสามารถหนีบได้มั่นคงยิ่งขึ้นตัวไม่กระเด็นออกจากเจ็ตนี่คือข้อดีของเบาะแต่งชุดนี้ครับผมและสำหรับคนตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางอะไรสามารถ เหมาะกับเบาะไซส์นี้ได้หมดนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะไปดูเรื่องเครื่องต่อครับช่าง
ข้างในเลยมันจะเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยไอ้ทางอากาศเข้า แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ มันจะใหญ่ขึ้นกว่าอันเดิมเพื่อระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็แบบให้อากาศไปได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนของ supercharge มันจะเปลี่ยนแกนใหม่ครับ ช่วยให้น้ำมันเข้าไปหล่อเลี้ยง supercharge ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแรงมันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีน้ำมันเข้าไปหล่อหล่อลื่นด้วย ฝาขวานี้ จะเปลี่ยนใหม่ จะมีเลขเขียนไว้ด้วย
อ๋อเลขที่เขียนไว้เนี่ยคือ
อ่า
แปด of สิบห้านี่คือ
ก็คือมีสิบห้าลำ
มีสิบห้าลำในโลก
ใช่
ลำนี้คือ
มีลำที่แปด
ลำที่แปดเขาก็ตีหมายเลขแปดไว้นะใครชอบเลขแปดเนี่ยลำนี้คู่ควรสุดๆ
รางหัวฉีดมันจะใหญ่กว่าเดิม มันจะทำให้แบบน้ำมันน้ำมันเข้ามา ฉีดได้ดีกว่าเดิมอ่ะ
ด้วยความที่ถ้าตามที่ผมเข้าใจเนี่ยด้วยความที่พอเอ่อ อี ซี ยู มันทำงาน
อ่าใช่เพราะ
มากขึ้น
ใช่เพราะ อี ซี ยู มันเป็นตัว map มาใหม่ด้วย
อืมมันก็เลยต้องสั่งจ่ายน้ำมัน
สั่งน้ำมัน
มากขึ้น
ใช่
ฉะนั้นรางหัวฉีดก็เลยต้องอัปเกรด
ใช่
ให้ดียิ่งขึ้น
ให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นอันเดิมมันอาจจะไม่ทัน
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยนข้างในจะเป็น
อ่าโอเคครับ
retainer valve เพิ่มให้กดสปริงได้ดีขึ้นอ่ะ มันจะแบบเหมือนถ้าเกิดมันเบาไปมันก็เปิดช้า ถ้าเกิดมันต้องแบบเพิ่มแรงแรงสปริงขึ้นมาอีก
อืมครับ
ประมาณ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวเหมือนแบบช่วยลดความดันแบบระบายแก๊สอะไรเงี้ยครับ
ในฝาวาล์ว
ใช่ในฝาวาล์ว ในนี้จะเป็นกล่องกล่องเป็น map มาใหม่ครับ
ครับ
จะเป็นเอ่อ stage สองละ
ครับ
คือจำกัดความเร็วรอบและ ไอ้น้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
ใช่
stage สองเนี่ยโดยโดยธรรมชาติแล้วความเร็วจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืมเป็นประมาณแปดสิบหกไมล์อะครับ
แปดสิบหกไมล์
ใช่ อันนี้จะเป็นตัวเอ่อท่อไอเสีย ปล่อยไอเสียออก
ครับ
จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ อันเดิมมันจะเป็นพลาสติกอะครับ
ครับ
มันเพราะว่าเวลาเครื่องมันทำงานหนักความร้อนมันก็จะเยอะขึ้น ไอตัวพลาสติกมันจะละลาย
อืม อ
ใช่เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้
ืม
เป็นอลูมิเนียมนะ
ใช่ใช่
อันนี้มันจะต่อมาจากท่อข้างในครับ มันจะเป็นเอาไอเสียออกตรงนี้ แล้วก็เสียงด้วย
ครับ
เสียงก็จะดัง
อืม
อันนี้คือ sponson นะครับ มันเปลี่ยนใหม่ มันสามารถแบบจะช่วยในเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ย สามารถแบบเลี้ยวได้ดีขึ้น อันนี้มันจะมีมันจะสามารถปรับระดับได้ครับ ถ้าเกิดแบบตอนนี้ไม่เวลาลองขี่แล้วเลี้ยวไม่ยังไม่โอเคก็สามารถปรับได้ อันนี้จะเป็นเพจเพจอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนอันนี้เพิ่มองศา แล้วก็เส้นนี้เส้นนี้เหมือนกัน ลึกขึ้นกว่าเดิม เวลาน้ำมาอะไรเงี้ย ถ้าขูบอะเปลี่ยนใหม่ที่ว่ามันกว้างกว่าเดิม
สกูป
ช่วยเพิ่มความเร็วได้
ใช่ครับ
แล้วก็ใบพัดใบพัดจะเปลี่ยนใหม่เป็นใบพัดสแตนเลส เพิ่มรอบแล้วก็เพิ่มอัตราเร่งได้ อืมเปลี่ยนปั๊มซีลด้วยครับ เพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้น้ำเข้าไปในอุโมงค์น้ำ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเข้าไปมันอาจจะฟรีได้
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างมอสมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของ part ต่างๆที่อัปเกรดแล้วดีขึ้นยังไงนะครับเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นได้แค่ไหนนะครับวันนี้เราก็เรียกได้ว่าได้ความรู้ไปเต็มๆครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหา Wave Runner ตัวแรงๆนะครับอยากเป็นผู้นำไม่อยากกินขี้น้ำใครอยู่ต้องตัวนี้ครับ จี พี หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ Riva Racing สามร้อยห้าสิบ แรงม้า สิบห้า ลำในโลก สอง ลำในประเทศไทยแล้วนี่คือโอกาสที่คุณจะได้หนึ่งในสองลำในประเทศไทยนั้นอยู่นะครับ ความปราดเปรียวแบบนี้นะครับการขับขี่ที่คล่องตัวรวมถึงสมรรถนะที่ top speed เนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมเทรลเลอร์ จองและรับเรือไปได้เลยทันทีครับผมสามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและข่าวสารจาก Watchara Marine ครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ